สรุปวันนี้ก็มีแค่ฟังเพลง แล้วก็อันนี้
หนูน่ะเรียกเขาไป
ไม่ร้องหรอกไม่ร้องคนเก่งก็ไม่ร้องหรอก
เขาเขาหนูรู้ได้ไงคะเขาลงไปแล้วเขาลองใช่ไหม
ไม่ใช่ก่อนลงมาเห็นทางนี้เรียกผมก็เลยบอกมาจากคุก
เงียบเงียบเงียบลูกเงียบเงียบ
พาขึ้นลิฟต์เดี๋ยวก็ลิฟต์ลงไปมันก่อนนะเดินสวนไม่ร้องหรอก
เงียบเงียบ
อุ้ยโทษโทษ
โทษครับ
เขารีบเขาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
แม่แม่รีบนี้
ไหนกระเป๋า
นอนดูกันหนังอยู่ในบ้านเนาะมาชั้นห้าเนาะ
อันนี้ไปชั้นไหนกัน
หนูจะไปชั้นห้า
เอาไปชั้นหก
เราจะติดใช่ไหมไปเขาแบบ
ชั้นไหนชั้นหก
หนูน่ะด่วนเป็นไงหรอ
ถ้ามันถ้าลงมันก็อยู่นั่นแหละแต่กลับไปตามเอาให้เจอ
เขาง่วงนอน
มีแต่คนห่วงจะไปส่งคือกันเลยเนี่ย
ทีหลังอย่าเข่าก่อนแม่เข้าใจไหม หนูทำไม่เป็นนะ อันนี้ชั้นไหนชั้นห้าแล้ว ไปค่ะ นี่หนูต้องพี่ที่นี่แล้วเวลาหนูเปิดหนูเปิดผมนี่เข้าใจไหม แม่ก็ ไม่เข้าใจไหม
โอเค
เดี๋ยวดู มาหรือยังเดี๋ยว
ไม่รู้
โทรหาคุณตาก่อน
ยังไม่เห็นเลยนะ
ใช่ลงไปข้างล่างเขา
ไม่รู้
มาหรือยัง เออเออแม่จะเข้านอนก่อนไม่เป็นไร แค่นี้แหละ สวัสดีจ้า
นี่ให้แม่แล้วนะอย่าทำหายนะ
ใช่ไหม นะ เป็นวันเลยกินเหล้า
เดี๋ยว
วิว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  ไม่มีดินอยู่เนาะ
ฮะ
ไม่มีแต่ดินแถวนี้
โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
นั่นแหละไม่เอาข่าว เดียวเลย